เดี๋ยวผมจะมาพูดภาษาอังกฤษแบบพี่ก้องนะครับ <coughs> so so international fan
สั่งสั่งอาหารหน่อย
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับ
ตั้งแต่มีมึงเข้ามาในชีวิตกูเหนื่อยตลอดทุกวัน เหนื่อยทุกวัน
บอกให้พี่ก้องทักทาย
โอเค
international
พี่ก้องทักทาย international fan ให้หน่อยได้ไหม
มึงเถอะไป นี่กินสองคนเหรอ ไม่เยอะขนาดนี้
ทักทาย international international fan หน่อย
โอเค Hi เรียนภาษาอังกฤษมาแล้วต้องพูดได้
ไม่ไม่
บุจิ
ไม่พี่ก้อง พี่ก้องทักทาย international fan แบบเต็มๆรอบหนึ่ง
ไม่ให้ปิงทักให้ดูก่อน
ไม่อย่าอยากอยากแล้ว
เร็วๆทักเร็ว
อ่ะพี่ก้อง
เร็ว
พวกเธอทีละคนเลย เรียนภาษาอังกฤษมาแล้ว ใช้ใช้ให้เป็นประโยชน์หน่อย
ขอร้องละพี่ก้องผมขอทีหนึ่ง
Um, hi everyone. Um, this is for international fans.